ท่านปศุสัตว์จังหวัดอุทัยธานี ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอ ท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่น แล้วก็พี่น้องเกษตรกรทุกท่านในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นดิฉันต้องขอเรียนว่าดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลควายไทยอุทัยธานี ครั้งที่ สิบสาม ในวันนี้นะคะ ต้องเรียนว่าควายนั้นถือว่าเป็นสัตว์ที่เป็นแรงงานสำคัญนะคะของคนไทยสมัยโบราณมีมาอย่างยาวนานนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นเพื่อนคู่ใจของชาวเกษตรกรนะคะ แล้วก็เป็นแรงงานหลักที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำนา ในการใช้การขนส่งคมนาคม หรือแม้แต่ว่าใช้เป็นยานพาหนะในช่วงศึกสงครามอย่างที่ทุกท่านทราบนะคะ ก็คือในสมัยยุคบางระจันนะคะ ก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญจริงๆนะคะ ซึ่งตัวดิฉันเองนั้นก็เกิดมากับครอบครัวที่ทำธุรกิจปศุสัตว์ค้าวัวกระบือนะคะ ซึ่งเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ แล้วก็ดิฉันก็โตมากับธุรกิจนี้นะคะ จนที่บ้านคุณพ่อนะคะ ท่านชาดามักจะพูดเสมอว่าขายควายส่งควายเรียนนะคะ ก็ถือว่าเป็นอาชีพเป็นอาชีพหลักของที่บ้านนะคะ ซึ่งดิฉันมองว่าการที่เราประกอบอาชีพนี้แล้วก็สามารถสร้างรายได้ สามารถมีมีการจัดการทางบัญชีที่รัดกุมนะคะ สามารถนำเงินเหล่านี้ไปต่อยอดแล้วก็สร้างธุรกิจอื่นได้อีกนะคะ ซึ่งตัวดิฉันเองตอนที่เก็บเงินครบ หนึ่งแสนบาทนะคะ สิ่งแรกที่ทำก็คือนำไปซื้อควาย ควายตัวแรกที่ที่ดิฉันซื้อนะคะ ชื่อว่าน้องมะลิ ปัจจุบันก็ยังอยู่นะคะ น้องจะตัวอ้วนๆนะคะ มีความน่ารักเห็นแล้วรู้สึกเอ็นดูนะคะ เป็นตัวแรกที่รู้สึกว่าเราเห็นแล้วก็เกิดถูกชะตาก็เลยซื้อนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ฟาร์มค่ะ ก็ยังเลี้ยงอยู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงอาชีพหนึ่งนะคะ แล้วก็ดิฉันขอเรียนว่าการเลี้ยงโคกระบือเนี่ยนะคะ ในสมัยก่อนนอกจากที่จะใช้เป็นแรงงานอย่างที่ดิฉันได้กล่าวไปนะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็มีการพัฒนาควายพันธุ์ให้มีความสวยงาม สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้กับชุมชน สร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ยังเป็นการเปิดโอกาสทางธุรกิจให้กับพี่น้องเกษตรกร ได้มีการปรับปรุงพัฒนาพันธุ์ควายนะคะ ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ควายไทยได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ซึ่งเป็นควายลุ่มแม่น้ำสแกกรังที่มีชื่อเสียง แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะมีลักษณะที่สวยงาม แข็งแรง แล้วก็ตัวใหญ่นะคะ ดังคำขวัญที่ท่านผู้ว่าได้กล่าวไปในตอนต้นนะคะ ว่าดิฉันขอกล่าวสั้นๆว่าแหล่งต้นน้ำสแกกรังตลาดนัดดังโคกระบือนะคะ ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่าควายอุทัยธานีนะคะ มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน แล้วก็ต้องเรียนว่าน้องควายเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดอุทัยธานีเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าสร้างชื่อเสียงอย่างเช่นวันนี้นะคะ ก็ถือว่ามีผู้เข้ามาร่วมงานเป็นจำนวนมาก แล้วก็รายได้จากการ จัดงานนี้นะคะก็ถือว่าเป็นกอบเป็นกำอย่างที่ท่านปลัดได้เรียนมานะคะว่า เป็นรายได้อันดับสามรองจากการขายข้าวแล้วก็ปลาแรดนะคะก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจค่อนข้างสูงนะคะวันนี้ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอุทัยธานีองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องคณะผู้จัดงานนะคะที่ได้จัดงานดีๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ได้ให้ความสำคัญกับภาคปศุสัตว์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลี้ยงกระบือนะคะดิฉันก็หวังว่า งานนี้นะคะจะเป็นงานที่ดำเนินไปด้วย
ครับส่วนนี้ท่านรัฐมนตรีก็ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับน้องคิงคองนะครับผม เป็น หนุ่มน้อยนะจากโคราชนะครับเขาใหญ่ของเรา ว่าง่ายนะ ว่าง่ายกว่าคนด้วย ในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีนะครับท่านปลัดชลินชัยยะก็ต้องขอต้อนรับนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านท่านผู้นำ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกท่านนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนัน ทุกท่านเลยนะครับ ที่ได้เดินทางมาร่วมพิธีเปิดงานเทศกาลควายไทยอุทัยธานีครั้งที่สิบสามในวันนี้ ในช่วงบ่ายเรายังมีการประกวดเหลืออยู่อีกนะครับหลายรุ่นด้วยกันนะครับ
ก็จะเป็นรุ่นไฮไลท์ด้วยนะคะ ทั้งประเภทนะคะ กระบือทั่วไปแกรนด์แชมป์กระบือลูกน้ำสแกกรังนะคะ ก็ติดตามว่าฟาร์มไหนจะได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศอันสูงสุดนะคะถ้วยพระราชทานนะคะจากกรมสมเด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ ผู้อัญเชิญถ้วยท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะท่านชูชีพสารีนนท์พร้อมด้วยท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีค่ะ พร้อมด้วยนะคะท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีท่านชรินทร์ชัยยะนะคะข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีนะคะข้าราชการจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ถ้วยพระราชทานนะคะ มีทั้งหมดสี่ถ้วยด้วยกันนะคะเป็นถ้วยประเภททั่วไปแกรนด์แชมป์สองใบนะคะและประเภทลูกน้ำสแกกรังอีกสองใบด้วยกันค่ะ
อืม พิธีอัญเชิญถ้วยนะครับ น่าจะเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับ
ค่ะขณะนี้ท่าน ค่ะลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีท่านชรินทร์ชัยยะได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านศักดิดาไทยเศรษฐ์ ท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านบรรณญาไทยเศรษฐ์ท่านผู้ว่าการจังหวัดอุทัยธานี ท่านธีรวัฒน์คัชมาศ กับผมนายชรินทร์ชัยยะปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี ในนามของคณะกรรมการดำเนินงานจัดงานเทศกาลควายไทยอุทัยธานีครั้งที่ สิบสาม และเกษตรกรชาวจังหวัดอุทัยธานี ขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านศักดิดาไทยเศรษฐ์ที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดเปิดงานเทศกาลควายไทยอุทัยธานีครั้งที่ สิบสาม ในวันนี้ สืบเนื่องจากจากการจัดเทศกาลควายไทยอุทัยธานีจำนวน สิบสอง ครั้งที่ผ่านมา ช่วยกระตุ้นให้มีการซื้อขายกระบือในจังหวัดอุทัยธานี มีปริมาณมากยิ่งขึ้น ทั้งในรูปแบบของกระบือสวยงามและกระบือทั่วไป รวมถึงมีการพัฒนาและปรับปรุงสายพันธุ์กระบือในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี ทำให้ลูกกระบือที่เกิดมามีมูลค่าสูง จากการสำรวจข้อมูลเกษตรกรผู้เลี้ยงกระบือจำนวนกระบือและปริมาณผลผลิต และมูลค่าของกระบือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่ามีเกษตรกรผู้เลี้ยงกระบือจำนวน สามพันห้าสิบเอ็ด ราย จำนวนกระบือ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว มีผลผลิตรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ตัว แยกเป็นกระบือสวยงาม หกร้อยสิบ ตัว กระบือทั่วไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ตัว มูลค่ารวม สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทเศษ กระบือจัดเป็นสินค้าเกษตรที่สำคัญหนึ่งในสามของจังหวัดอุทัยธานี นอกจากข้าวและปลาแรด การจัดเทศกาลควายไทยอุทัยธานีจึงส่งผลให้เกษตรกรหันมา ประกอบอาชีพในการเลี้ยงกระบือมากขึ้น ด้วยตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี ร่วมกับจังหวัดอุทัยธานี สมาคมพัฒนาควายไทย สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุทัยธานี จึงได้จัด เทศกาล ควายไทยขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ เป็นการพัฒนา เพื่อให้ เกษตรกรได้พบปะเรียนรู้แลกเปลี่ยน ระหว่างเกษตรกรด้วยกันปราชญ์ด้านกระบือผู้ทรงคุณวุฒิตลอดจนเป็นการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์ การพัฒนาปรับปรุงพันธุ์กระบือของชาวอุทัยธานีให้ดียิ่งขึ้น รวมทั้งสร้างมูลค่าเพิ่ม จากกระบือสวยงาม ช่วยกระตุ้นการซื้อขายในจังหวัดอุทัยธานี และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุทัยธานี โดยกำหนดจัดงานเทศกาลควายไทยครั้งที่ สิบสาม ในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณแก้มลิงเขื่อนวังร่มเกล้าจังหวัดอุทัยธานี ภายในงานจัดให้มีการประกวดกระบือประกอบไปด้วยกระบือลุ่มน้ำสแกกรัง กระบือทั่วไป จำนวน สิบหก รุ่น และการประกวดกระบือแกรนด์แชมป์ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ท่านธีรพัฒน์คัชมาศได้ ขออนุญาตนะคะ เรียนเชิญท่านประธานนะคะ ได้เปิดกรวยนะคะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
เรียนท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านซาบิดาไทยเศรษฐ์ ท่าน อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านมัญญาไทยเศรษฐ์ ท่านนายกสมาคมพัฒนาพันธุ์ควายไทย ท่านกฤษดาซักเซก ท่าน ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี ท่านปศุสัตว์จังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ แขก ผู้มีเกียรติและพี่น้องประชาชน